สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มโรงเรียนบึงมะรูวิทยานะคะ จะมาถ่ายทำและสัมภาษณ์วิทยากรณ บ้านโนนย้อโนนสิริ เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ เราไปสัมภาษณ์วิทยากรกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ท่านวิทยากรชื่ออะไรคะ
ชื่อสมชายครับ
สมชายนะคะ คุณสมชายคะอยากทราบว่าการทอเสื่อจากเตยใช่ไหมคะ มีความยากง่ายยังไงคะ
มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่หรอก เราก็ไปตัดมา ก็มาซอยเป็นเส้นๆ แล้วเราก็ไปตากให้แห้ง
บอกว่าตะโดนแล้วบ่ไปจะเถื่อที่
ตากให้แห้งแล้วเอามา
โอ้ยเราบ่ไปดอกเจ้าบ่ไป
ย้อมสีอีกที
บ่ได้ดอกเพิ่นก็บ่หารเว้ากับน้อง
เราก็จะ ซื้อเลือกเอาสีที่ไหนมันสดๆ เราจะได้ทอมันจะได้สวย
หารเว้า ไปซื้อกิน
สีหลักๆคือสีอะไรบ้างคะ
สีม่วง สีแดง
สีม่วง
สี
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีเขียว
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 ค่ะ
ต้องเลือกเอาสีแบบสีสดๆอ่ะ
ก็จะล้มนอนหน้า
เราจะได้ทอแล้วจะได้สวย
แต่ต้นไหน
ขั้นตอนต่อเลยค่ะ
ทีนี้เราก็มาเอาด้ายมาสอดใส่กับฟืนตัวนี้
ค่ะ
ถ้าเรา จะทำให้มันสวยเราก็สอดเลือกสอดเอาแบบ เราจะเอาลายแบบไหน เราก็จะเลือกสอดเอา
ว่าสิเอาเลย
เดี๋ยวทอออกมามันจะได้สวย
วิทยากรค่ะสาธิตวิธีการทำการทอเสื่อจากเตยให้ดูหน่อยค่ะ
ซ้ำแม่บอก เออที่ดิน ให้มันได้หลาย
ว่าทำยังไงบ้างคะ
พอจะให้ได้หลาย
เริ่มแรก
เริ่มแรกเราก็
ให้ยก ว่าหลาย
หงาย
ว่าได้
แล้วก็เย่มาพวกเย่
งาน มันก็เครื่องไรเนาะ เออเครื่องไรเขาซื้ออยู่ เครื่องไรได้ให้เอื้อยใหญ่น่ะ สองงาน
เดี๋ยวทอเราก็สลับ
50,000 50,000 เออ
ปลายสลับต้นมา
ก็ที่เพิ่นขายให้เอื้อนี่บ่พอหองาน 60,000ว่าลากขยำให้เอื้อไปอีกพออียายนี่เอื้อสิเอาอยู่
เเวลาจะ
อันนี้แค่งานอยู่ใกล้ๆโพนนั่นแหละตัวติดทางก็ฮอดโพนกันแท้โพนนี่จังซี่
สลับสีก็สลับไป
ย่างไปก็เห็น เออ ไปอยู่ไปรับจ้าง ว่าความโพนมา เป็นยาวมา ว่ายาวไปฮอดแป้งของอีใหญ่เสมอของอีใหญ่
พอแล้วบ่
ระยะเวลาในการทำนี้ประมาณกี่วันคะเสร็จในผืนหนึ่งนี่ค่ะ
ผืนหนึ่งก็ทอ4 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
อ๋อ4 ชั่วโมงนะคะ
4 ชั่วโมง
แล้วอันนี้ลายอะไรคะที่ทำนี่ค่ะ
อันนี้ลาย นี้ลายธรรมดาแหละลายแบบนี้
อืม
เรา
คนส่วนมากนี่ ใช้ทำลายธรรมดากันใช่ไหมคะ
ลายธรรมดา
แล้วนอกจากลายธรรมดาแล้วจะมีลายอะไรคะที่นิยมทำ
มันก็แล้วแต่ เขาจะเลือกเอาไม่รู้จะลายอะไรเนาะมันหลายลาย
ค่ะ
บางคนก็ทำลายบักฮอดลายอะไรอ่ะ
น้ำหมักจับ
ลายน้ำบักจับก็มี โอ้หลายสีหลายลาย
แล้วแบบ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ยังไงบ้างคะ
เนี่ยก็ ถ้าเราจะขายก็ขายได้ผืน
ค่ะ
ละ150
ผืนละ150
ผืน150
กำไรผืนหนึ่งนะคะประมาณ
ผืนหนึ่งก็ประมาณ20 กว่าบาทนั่นแหละ
20 บาทนะคะแล้วแบบ มีอะไรบ้างคะนอกจาก การจำหน่าย
ที่ย้ายก็หามือได้สองหลอก
ใช้
ก็มีใช้ใน บ้านเราแล้วก็
ก็มื้อนั้นก็ไปหาแม่ใหญ่แม่ใหญ่
อ่า
ใช้ ทำบุญทำอะไรเราก็ใช้ได้
ใช้ปูนั่งก็ได้ใช่ไหมคะ
ปูนั่งก็ได้รับแขกก็ได้
รับแขก
ปูรับแขก
ค่ะ สำหรับการทอเสื่อจากเตยนะคะณบ้านโนนยอโนนสิริ ก็เรามาสัมภาษณ์วิทยากรที่ผู้ที่ให้ความรู้ของเราก็ จบลงเท่านี้ค่ะขอขอบคุณมากนะคะ ค่ะขอบคุณมาก